สวัสดีค่ะพี่น้องต้อนรับเข้าสู่ช่องฝ้าย นิลุบลลําเพลิน OFFiCIAL ค่ะ นี่ลิงหน่อยของเฮาหอดหลังหันแล้วหอดหลังหันแล้วหอดหลังหันแล้ว
แต่ว่าถ้าใครอยากได้ เคาะหัวซอกุ้งได้เลย
สวัสดีครับ
มีทุกอย่างใช่ไหมสติกเกอร์สติกเกอร์ยังเหลือนะ
มีทุกอย่าง สติกเกอร์รุ่นแรก
อุ้ยเขามีถุงผ้ามาแจกเหรอวันนี้นะ
เสื้อรุ่นแรก
ใช่ครับผม
เสื้อทุกรุ่นที่มีชื่ออุ๋งอิง
ว้าวว้าวว้า วป้ากีฬาแจกลายเส้นพร้อมที่ลูก
ไปทุกหัวซอกุ้ง กดมา
เส้นทำไม
ได้ เราสิขอรุ่นละตัวเราบ่ขอหลายเด้
อาตัวมาเอียงค่ะเอียงแน่แท้
ขอตัวหนึง แล้วก็บ่บ่แกะเก็บไว้
พาเป็นเทคนิคในการเขียน
หรือจะให้ปากกาเก็บไว้ได้เลยนะน้ำมีอยู่เก็บไว้
เอาวันที่ล่ะวันที่ล่ะลงวันที่ วันที่โอ้ยจะใส่วันทีอีกเนาะ
อุ้ยมีลงวันที่
วันที่คือบอกเอาลง
แสดงว่า ใจเย็นเนี่ยนะ
เดี๋ยวบ่เอาลงย้อนว่าจำบ่ได้เด้ว่าจีเท่าใด
เอา
บ่ได้เบิ่งปฏิทินจักโมงแล้วลูกตอนนี้จักโมงแล้ว
ตัดได้แล้วตัวหนึงตัดได้แล้วตัวหนึง
นั่นเอาหาหา
เอ้ารูปหลานมันไปใส่เบิด
นี่ดี
ทำไม
โอ้บัตรแข็งเก็บไว้โอ
อาบน้ำหรือยัง
้
อาบแล้ว มันเป็นมันเป็นยังไงนะ
แพ้กุ้งเหรอ
เฮ้ยอย่ามาบาดทนเลือกกับสั้นดอก
อุ้ยเหมือนอุ๋งอิงเลยอ่ะเหมือนอุ๋งอิงในรูปด้านหลังเลยอ่ะ
อยากคือหลายเฝ้าว่า
เออเหมือนกันเป๊ะเลยเหมือนกันเป๊ะเลย
ใช่ไหม
เหมือนอุ๋งอิงที่อยู่ในรูปด้านหลังอ่ะ
แต่วันนี้ครูคะเขาใส่ตาฝรั่งมาค่ะ
ฝ้ายได้ขึ้นฉากแรกไหมนี่
ไม่ครับไม่มีชื่อ
ฝ้ายมี
ไม่มี ไม่มี
ไปดูดีๆเขาเปลี่ยนใหม่
เอารูปหลาย
เปลี่ยนใหม่แล้วเหรอ
เบิดเดี๋ยวถามเบิ่ง
อย่าว่า
รูปหลายอย่าถือใบเทียน
เออ ยายเราตัวอันคู่ใดแล้วล่ะ
คุณครู
นั่น นั่นนั่น
มีเราไหม
นั่น
ตัวอันคนน่ะ
ปอมแปมมีหมดเลยน่ะ ฉากแรกน่ะเขาให้ผู้หญิงออกก่อน
ไม่มีไม่มี อืม
<laughs> เขาให้คนแก่ค่ะ ดูในแชทไว้
จริง ๆ ด้วยเป็นเป็น
อุ้ย
เซต
เป็นเซต
เซตอะไรพูดไป
เป็นเซตดาว
ดาวรุ่ง
ดาวค้างฟ้า
เออ มันอยู่เป็นว่ะมันอยู่เป็น
มีน้องไหมคะ ก็เป็นเซตดาวค้างฟ้าไง
จะว่าเซ็ตพ่อพ่อแม่แม่ก็บอกไปเถอะ
ใช่
เซตดาวค้างฟ้าอ๋อเซตผู้อาวุโส
ไม่ค่ะ ไม่ยี่ปอ
บ่เคยพูดเด้
ไม่ยี่ปอใช้คำว่าเซตคนแก่ <laughs> ในแชทกลุ่ม
เซตดาวค้างฟ้า
พี่น้องคะมื้อนี้มีวันเดียวโปรโมชั่นวันนี้มีวัน
มีเซตเดียวแล้วก็เป็นรถแห่เพิ่ม
แต่ว่าจะมีเซตรถแห่ นี่ไงแม่อยู่รถแห่ไหมล่ะหนูหนูให้ครูปอเพิ่มให้
พี่แจกแล้ว
จะไปเขากับเขาบ่ล่ะลูก
แม่ก็ไปร้อง
ไม่ไม่
แม่บัน
เชฟบะ
แต่แแต่แต่แต่
เออ
ยอมละงงใจ ลา โอ้ลาก็อยากได้น้ำหมูติลา
ก่อนมานี่ใช่ไหม อยู่แถวๆนี้เลยจ้ะ ไม่น้อยมาดีสวัสดีครับ
สวัสดีครับแม่หน่อยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเอ็มซีแม่หน่อยนะครับ
แม่หน่อยสวัสดีค่ะ แม่หน่อยแต่งหน้าทำไม
อุ้ยขั้นทองเหม็น ออกมาจากรถปุ๊บเจอกล้อง
<laughs> นั่นทอง อ๋อ ต้องจะเจอกล้องก็เลยต้องแต่งหน้าใช่ไหม
นี่ไง มาไลไลฟ์สดยายไร
อะไรอะไรยาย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 
ของยายไรใช่ไหม
ยายยายยายฉด
ของยาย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 หน่อยอยู่
ยายยายยายฉดไลฟ์สดยายไร
ยายยายยายฉด
ไหนอ่ะ
มายายาย
ป๊าด
ไลฟ์สดแต่ว่า
ให้ลูกสาว
ลูกลูกสาว
อุ้ยขอบคุณค่ะ
เออป๊าดไว้สวย
ของหมอนอีกอันนี้คนละห้าร้อยเดี๋ยว
ในค่าโต
เอ๊ะ
ค่าโตไอ้ค่าโตไม่หน่อยกับพ่อเอก ไปแสดงเอ็มวี
เว้าแล้วแสดงว่ารับปากเอ้ย
เออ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 
รับปากแล้ว เออเมื่อกี้ตบมือ
แสดงใช่ไหม
มันหลุดเบาแล้ว
เฮ้ย
งานจะเดินเงินก็ต้องดี
โอ้ยให้อยู่แล้วให้อยู่แล้วไปใช่ไหม
เออ
อะไรนะ
ไปใช่ไหม
เออมีหลักฐาน
เฮ้ย
ว้า
มีหลักฐาน
ได้ได้ได้ให้
อุ้งอิงมายัง
ลุด
เลย หลุดโอเคโอเคนะครับ
ลุดลุดแล้วโอเค
เออ
รับปากแล้ว
รูดแล้วนี่กลับยูเทิร์นกลับก่อนบ่ได้บ่
มาได้มาได้
อยู่ห้องกลับแล้ว
ตัวเองก็เป็นเด้อโอเคเนาะโอเคเนาะ
ไม่ เพราะว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาย้ายหน่อยว่าแม่หน่อยว่าบ่เล่นพ่อเอกเล่นก็เล่นไปเลย
เออ เออ มาเออแน่นอนมา
ให้ผู้ใด
เออ
เล่นมาเล่น
มาเล่นเป็นแม่หน่อยก็ได้ดอกเออผู้ใด
เออ
อันเมื่อนี้พ่อพ่อเอกบอกว่า
ก็ได้บ่เล่น
โอเคบอก
ฉันลองกรีดเลย ฉันลองกรีดเลย
โอเคครับเป็นข่าวดีที่สุดแล้วนะครับตอนนี้
รับรับปากรับปากแบบ รับปากแบบตกหลุมพราง
โต๊ะโต๊ะลุงภาคแบบจนได้เลย
ตกหลุมพราง
คลิปแล้ว
อ่ะ
ใจตกซื่อ
ครับพี่น้องฝากไปแต่งตัวแล้ว
ตกอะไรพ่อโจรแล้ว
คำเบาคือ คือไปบ่ได้แล้ว
ๆแม่ยายไร
เดี๋ยวเลย
เดี๋ยวเลย
เดี๋ยวเลย เดี๋ยวเราค่อยคุยกัน
ยายไรแทบช็อก
เมื่อไหรจะไปคลอด
ทุ่มสี่สิบห้าทุ่ม
ยายไรยายไรร้องกรีดเลย
สิบแปดสี่สิบโอ้ยอีกยี่อีกสิบนาทีไปแม่แต่งตัว
ไปดิไปดิไปดิ
มัดหัว
ขึ้นแล้วนะ อาจารย์ดนตรีขึ้นแล้ว
อุ้ยแต่งหน้าทำไมอ่ะที่รัก
วันนี้เล่นเร็วนะ
ฮะแต่งหน้า
อุ้ยคนนั้นเขาหยอกขี้โพกันเออมันวันนี้เขาแต่งหน้าถวยนะวันเนี้ย
เอาทายเหรอ
ตัวเองนั่นแหละ
ทายทายทายเหรอ โอ้ยทาแต่แป้งซื่อๆ
นี่มันถวยเลยแบบว่า มันดูแบบผู้เฒ่าทำน้อยงามลาดลอยเนื้อก้อยมีแฟนหรือยัง
อืมทาแต่แป้งซื่อๆ พี่สารแปดรอบที่แปด
รอบที่แปดแล้วแม่นบ่
แปดสิบปี
นี่ผู้นั้นเพิ่นป้าเพิ่นมาแจกเงินกันจวนๆ
โมแมนแค่กระเป๋าบ่
เพิ่นแจกกระเป๋าเพิ่นแจกลายเซ็นพร้อมเด้มื้อนี้
เอ้าคืออยากมีส่วนร่วมแท้
ไปแม่เราไปขอนำเพิ่นจักผู้ละใบปะ
เพิ่นให้อยู่
เราไป
ใช่ล่ะ
เพิ่น
นี่นะก็ถ่ายรูปนี่เราจะมีหาต้นตอก่อนเดี๋ยวหาต้นตอ
เออ เออๆขอถ่ายรูปเฮ็ดหน้าปกเออเลยเออเลยนางเอก MV พ่อกานต์ชัยเนาะเพลงเพลงเลาเป็นแนวเพลงแบบใดก่อแม่
โอ้ย บ่ฮู้เลย
ยังบ่รู้เรื่องเลย แต่ว่าเขามาติดต่อไปแล้ว งงมากจักว่าเขาสิให้ไปเฮ็ดหยังยังบ่ทันได้รู้ชะตากรรมอยู่ล่าสุด
จะเข้าใจเฮ็ดหยังบ่ทันได้ฮู้อยู่ ฮะบ่จ้ะอันนี้ค่าตัวน้อง
ค่าตัวน้องค่าตัวน้อง
อัน ค่าโตขึ้นเขาลงห้วยยังบ่ฮู้จ้ะ จักเพิ่นสิเอาไปขึ้นเขาเพิ่นสิให้ลงห้วยบ่ฮู้เด้อ
จะว่ามันสิเอาไปเฮ็ดจั่งใดยังบ่ทันได้รู้เรื่องอยู่ติ
แม่น อันนี้คืออะไร
ติ๊บบ่
โอเค เข้าใจ
เอาแบบเอาเอา feel แบบว่าพระเอกอ้อนนางเอกโหนต้นใหม่มาหานางเอกพระเอก
โอ้ยลิงตัวนั้น อุลังอุตัง
แม่ลิงพอลิงเนาะไม่ใช่ละกับว่าไป
อะไรอย่าหา อย่าหาสั่งพ่อกันใช้เหตุแบบนั้นนะบ่ดีบ่ดี
โหน
เดี๋ยว
บ่ดี
เสียโหนเสีย
มันคือ
หวนเสียก
แม่
ท่าซ่านบ่
เสียคือท่าซ่านนี่แม่แม่
แม่อุลังอุตัง
เอา MV เขาแบบใหม่เนาะโหนเสียคือท่าซ่านเนี่ยโหนเสียว่าจีบกัน
โอ้ตีอกตุบตัวมาตี
โหนไว้
เห็นว่ากะอัน
นางเอกอยู่ข้างใจ
เห็นว่ากะขี้ไล่ๆก็ให้อัน
อันนี้เรียนบทงามของเขาเนี่ย
เฮ็ดน้ำเขาแหน่เห็นว่ากะไดเนาะดีๆเนี่ย
คอนเซปต์พระเอกโหนเสียกจากเทิงฟ้าทนายแล้วมาเลย
เออ
แล้วมาหานางเอกอยู่ข้างล่าง
ฟิว
หัวบอลเอฟซีบ้างไหน
เออ ไททานิกบอก
เพลงฟ้าหามหดไปแล้วเนาะ
โอ้
โอ้ยพ่อเอกอย่าไปเรียนเด้อแหกบ่หมานแล้วล่ะเพียงนี้
ตายแล้ว
ฮักลาพาหำโหดตีหน่อยว่าอย่าเล่นเด้อบ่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 เอา
โอ้ยว่าอีกอยู่เนี่ยพอ
ไม่เข้าใจเลย
พ่อเอกอย่าไปเรียนเด้อจะได้ยินชื่อเพลงไปฮักลาพาหำโหดพะนะไอ้
ผู้จัดการศิลปินเหรอนี่ผู้จัดการศิลปิน
<laughs> ยังมาหัวคักแต่อุ้งยิงอ๋อพอยังไม่ได้เลย คุณครูแม่น้อย
แม่หน่อยแม่หน่อยหนึ่งหมื่นห้าพันท่านสวัสดีค่ะ
บ้าสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะคะหนามืดบ่ผู้ฝ่ายหนามืดบ่พ่อเอกหนามืดปั๊บแสงให้ผู้ฝ่ายในเด้ออย่าบัง โอเค
ฝากส่องเลยนะจ้า
เอ้อฝากช่องเลยนะจ้า
ฝากเพิ่งส่องได้ท้ายคลิปแล้ว หลังจากที่หายไปนานถ่ายแล้วนะคลิปน่ะ
อืม อ่า
เปิดตัวพ่อสวัสดีค่ะ
ฝาก ฝากช่องฝ่ายนี้รู้บนและเพื่อน OFFiCIAL แล้วเด้อพี่น้อง
ไปแจ้งนาน
ลาพ่อนี่
บ่แล้วง่ายดอกแปดชีพแล้ว
คืน
มอมี่ล่ะ
บ่มีจังไหนเข้า
เพิ่นเป็นอาวุโส
เอา
เอ้า
ปอมแปมมึงเห็นบ่อยู่หลังมึงไผนี่
แม่หนูขอโทษแม่หนู
ปาดมา
ยางมา ยางมาซื้อกระเจ็บปึ๊บโลดมาหัน
ยัง
เพิ่นบอกว่า
บ้านผู้ใดมาเสียบอีหยังไว้
เซ็ตพ่อพ่อแม่แม่ผู้ใดไม่ลูกก็ขึ้นไปเลยเบิดเลย
แม่ฝ่าย
ปอมแปม
ลูกกูก็ดกแท้สู
ปอมแปม
แม่อีแม่แห่งลูกดก
เอามาแต่งหน้า แม่ฝ่ายอุ้งอิงปอมแปมพักไม่จะว่าถอสุเทียคือบ่ผ่านว่า
บ่ได้ขึ้นบ่มีรายชื่อ ก็จังว่า
ปอมแปมเป็นแม่หมานะ
อีลูบน
กำลังสิแต่งหน้าพะยังตาว่าอั่นไม่มีชื่อหนูนะว่าซั่น
เออแม่คูเปอร์นะมีลูกแล้วนี่ยังไม่มีลูก
คู่ปอไปใส่นี่ เคลียร์ไหมอ่ะ
แม่
ฮะ
แม่เขาจะมีเซ็ตรถแห่เขาก็เลยไม่เอาขึ้นเยอะ
เขาไม่ได้กระเซ็ตพุ่มขึ้น
เหรอ
มันจะมีรถแห่ขึ้นอีกไงเขาเลยไม่เอาเราขึ้นไปหลายไง
เนี่ยพ่อเอกถ่ายคลิปไปได้พี่น้อง
พระเอกไลฟ์สดคนเบิ่งหมื่นห้าพุ่นน่ะ
หาอะไรสดบอกป้า สวัสดีค่ะ
ฝากช่องไฟนิรุบลลำเพิ่น OFFiCIAL ในเด้อค่ะ
เฮ็ดจังไดสิได้กินมัน
อัน
ฝากช่องปิยพรลำเพลินเชียร์ด้วยพี่น้องเด้อฝาก
นานมากแต่
ฝาก
เบิ่งฝากแย่งเลยค่ะ เป็นน้องใหม่
โอ้
กระทือไปเลยสิว่าจักว่า
โอ้ยหยังค่ะหนู เออ
พูดได้ไหม ไม่ได้เนาะ
พูดได้ไหมไม่ได้ลูกหยุดลูกแม้แต่คิด
ไม่ได้ไม่ได้ เรารักกัน
อย่าเด้ออย่าเด้ออีอ้วน มาบ่ทันลิงหน่อยลิงหน่อยเขาเต้นไปแล้วพี่น้องถ้าได้แต่งหน้าไม่พี่สิออกจากเต้น
เขาเต้นแล้ว ไปพอกันไหมคลิปหน้าครับพี่น้อง เอาส่งอีหล่ะเขาเต้นเรียบร้อยฝากพระเอกเป็นกำลังใจค่ะ สู้ๆนะครับทีมงาน เป็นกำลังใจ
เลยเฮาอย่าซื้อออกก็แล้ว
เช็คเช็คเศร้าเขาเต้นตัวบัดนี้ไปพอกันไหมคลิปหน้าจ้า พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ช่องพอไฟด้วยนะคะ
อยากรู้ก็เข้าไปดูใน